เพื่อนๆ มื้อนี้แม่พามาทอดปลาทูนะจ้า ทอดปลาทูสามจ้า นี่ข้างหม้อกระทะนะจ้า ข้างกระทะแล้วก็เอาน้ำมันใส่เนาะ นี่น้ำมันแม่เอาน้ำมันใส่แล้ว ฮ้อนแล้วนะจ้าเนาะ เอาปลาทูลงเลยจ้า เอาปลาทูลงเลย น้ำมันเดือดแล้ว ฮ้อนแล้ว ทอดไปเลยจ้า นี่ปลาสามตัว ปลาบ่ตัวใหญ่ปานใดเนาะจ้าเนาะ ปลาทู แม่มักกินปลาทูตัวน้อยเนาะ มันดีนะจ้า บางทีปลาทูตัวใหญ่เนื้อหลายๆ ก็บ่มันเด้อจ้ะ แม่ลองทอดเบิ่งแล้ว ปลารุ่นนี้แซ่บจ้า แม่ลองทอดเบิ่งแล้ว กรอบๆ นี่กินได้หมดนะจ้าเนาะ หัวก็กินได้เนาะ ยำได้หมดจ้ะ หอม นี่ ทอดให้เหลืองๆ นะจ้าเนาะ ทอดให้กรอบๆ เหลืองๆ เฮ็ดไฟกลางนะจ้า เฮ็ดไฟกลาง นี่ เฮ็ดไฟส่ำนี้เนาะ นี่ไฟจ้ะ นี่ ไฟส่ำนี้เนาะ ทอดออกเหลืองๆ ถ้าพลิกเทื่อเดียวนะจ้า ให้มันเหลืองทั้งที่แรกเนี่ย เอาลงไปให้มันเหลืองดีๆ แล้วเราก็พลิกมาทางหน้าลงไปนะจ้ะ ง่วมหน้าลงไป แล้วก็คือแล้วเลยนะจ้ะเนาะ บ่ต้องไปกลับไปกลับมานะจ้ะ กลับเทื่อเดียวเลย พลิกเทื่อเดียวเลยนะจ้ะเนาะ จะได้ปลาทูออกมากรอบๆ แซ่บๆ นะจ้า มื้อนี้ทอดปลาทูกินกับข้าวเหนียวเนาะ แจ่วพริกนะ แจ่วพริกด้านตาแดง แจ่วพริกตาแดงนะจ๊ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักพริกด้าน ตำใส่กระเทียมนะจ๊ะ ตำใส่กระเทียม น้ำปลา ทิพรสหยอดจักหน่อย โอ้ แซ่บแซ่บ ปลาทูก็กรอบๆ จ้า นี่แม่ก็ทอดมาพอสมควรแล้วนะจ้าเนาะ ก็คงสิกรอบแล้วนะจ้า จ้า แม่สิกลับได้ป่ะเนี่ย กลับปลาทูเนาะจ้าเนาะ ปิ้นปลาทูเนาะ ปิ้นมาทางนี้ โอ้ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้ว นี่ ปิ้นมาเลย นี่ เหลืองบ่จ้า เหลืองบ่ โอ้ เหลืองดีนะจ้าเนาะ เหลืองดี เหลืองดี เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ นี่จ้ะ ใส่เวลาหน่อยนึงนะจ้า ใส่เวลาแป๊บนึง ให้มันเหลืองๆ ดีๆ กรอบๆ เนาะ กรอบจะได้แซ่บๆ ยำได้ฮอดหัวนะจ้าเนาะ กินกับข้าวเหนียวอ่อนๆ แจ่วบักด้านตาแดงนะจ้าเนาะ ตำใส่กระเทียมดีๆ ชูรสหยอดจักหน้อยนะจ้า กับบักนาว บีบใส่น้อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ คือสิพอแล้วเนาะจ้า บัดนี้เนาะ พอแล้วจ้า ปลาทูของเฮาก็พอแล้วเนาะ นี่ตักใส่จาน ตักใส่จาน ปิดแก๊สก่อนนะจ้า นี่ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว นี่จ้า สุกแล้วเด้อจ้า สุกแล้วเด้อบัดนี้ นี่พร้อมกินนะจ้า พร้อมกินเนาะ กรอบดีป่ะจ้า กรอบดี กรอบดีจ้า กรอบดีเป็นตาแซ่บนะจ้าเนาะ แค่นี้แหละเนาะจ้า ทอดปลาทูก็คือแล้วแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ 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 เบิ่งดูจ้า กรอบหมดทั้งตัวเลยเนาะจ้าเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อ ทอดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ทอดแบบนี้ล่ะ เหลืองๆ กินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บ กินกับแจ่วบักล้านตาแดงเฮาก็แซ่บนะจ้าเนาะ ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ เข้ามาชมคลิปแม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีจ้า